สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้มาพบผม NAY DOME นะครับในเกม Cookierun ก็จากที่ว่าห่างหายกันไปนานนะครับ อ่าวันนี้ผมจะมาเล่นเก็บตังค์กันนะครับ โดยใช้คุกกี้ตัวนี้นะครับ เป็นคุกกี้นักสำรวจนะครับ กับ เพจของเลมอนนะครับ เป็นเอ่อแบตเตอรี่ไหม แบตเตอรี่เลมอนนะครับ คือเราสามารถใช้ตัวอะไรก็ได้ครับ ใช้ตัว เอ่อเป็นพวกเพิ่มความเร็วก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเสียงเกมพื้นหลังแป๊บนึงนะ โอเคครับ อ่า แล้วก็ booster ที่ใช้ก็แบบนี้นะครับ สมบัติที่ใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีแบบนี้นะครับ ก็ใช้เป็นพวกเก็บตังค์ธรรมดาก็ได้นะครับ อย่างเช่น เอ่อ ชีสเค้กหรือไม่ก็ที่ได้จากนักสำรวจนะครับ อ่า ส่วนเศษเสี้ยวพระจันทร์เอาเป็นอะไรก็ได้ครับที่เพิ่มเหรียญนะครับ อ่า booster ที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับ เราใช้เป็น ใช้เป็นอะไรดีเอ่ย เหรียญสองเท่านะครับ อ่า แล้วก็เริ่มมาเลยครับ อ่ากด fast start ไปเลยนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีโทรศัพท์ผม มัน ถ้าจะทำให้โทรศัพท์เร็วก็ต้องใช้ภาพต่ำๆหน่อยนะครับ แบบเอาง่ายหรือไม่ก็เรียกกันง่ายๆว่าโทรศัพท์ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็ทนๆดูไปก่อนเนาะ อ่า เยลลี่เราไม่ต้องจำเป็นเก็บก็ได้นะครับ ถ้ามีเสียงแทรกซ้อนอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อืม อ่าชีสเค้กมาครับ อ่าเดี๋ยวนะขึ้นโบนัสไทม์ซะก่อน ระหว่างทางเดินก็พยายามนะพยายามอย่าชนนะครับ เพื่อที่จะทำให้เราได้ไปเร็วขึ้นนะครับ เออไม่ใช่เพื่อที่จะทำให้เราได้เลือด แบบ ไม่ลดเร็วเกินไปนะครับ พยายาม พยายามดูหลอดเลือดตัวเองด้วยนะครับ โอ้เล็กมาก อ่า ก็นี่นะครับพยายามใช้ตัวที่มีสปีดก็ได้นะครับ หรือจะใช้ตัวเพิ่มตังค์อีกเพื่อให้ตังค์คุณเยอะก็แล้วแต่ตามถนัดนะครับ แต่ถ้าให้ผมแนะนำผมว่าให้เป็นพวก วิ่งไวดีกว่านะครับ โอ้ชนไปได้หนึ่งครั้งนะครับ อ่า อ่า ตอนนี้เหรียญเราได้มาหนึ่งหมื่นแปดพันกว่าเหรียญแล้วนะครับ อ่าหลบซะก่อน โอเค มาที่ครีมเลย อ่านะครับ ก็วิ่งเก็บเหรียญแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็ตัวที่สองนี้ตัวแม่ผัดนี้พยายามอย่าชนก็แล้วกันนะ เพื่อที่เราจะได้เหรียญมากขึ้นนะครับ อ่า เปลี่ยนเดย์มาแล้ว โอ้ อ่า อู้ อ่า โอ้หมดดี หมดที่สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดนะครับ มาดูกันที่ว่าเราได้เงินเท่าไหร่ โอ้เขา เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ให้เราด้วยนะครับ ได้มาทั้งหมดเจ็ดหมื่น ได้มาทั้งหมด เจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบหก นะครับ แล้วก็ได้ อี พี มา เจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาดูก่อนซิว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ โว้ได้หัวใจอีกแล้วครับ โอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับเล่นด่านนี้นะครับ ด่าน episode สองเนี่ย จะเป็นด่านที่ว่าเก็บ เหรียญมากที่สุดแล้วนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ มั่วๆ